เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น DP7 เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ID อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์ 100%สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลย เพจแท้มียอดไลค์50,000 ขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม โอ้โห ทุกคน เห็นอะไรไหมนะครับผมนะโอ้โห นี่มันคือตัวอะไรวะนะครับผมนะโอเคนะเราเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมนะฮะก็มีฮีโร่ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะ Thorne นะครับอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมนะผมโง่นะฮะ โอเคนะเรามาลองดูโมเดลของเขากันดีกว่านะถ้าเปิดตัวว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะผมก่อนที่จะไปดูผมขออนุญาตอธิบายแป๊บหนึ่งนะว่าอันนี้คือผมเข้ามาครั้งแรกเลยนะมาพร้อมกับคนดูผมไม่ได้รู้เรื่อง skill 1 skill 2 skill 3อะไรเลยนะครับผมนะฮะก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมนะฮะโอเคดูเลยฮะ โอ้ ประมาณนี้นะครับผมนะเป็นน่าจะเป็นสาย carry นะครับผมนะฮะดูไอ้หน้ามันกวนตีนจังวะ ไอ้เหี้ยทีผู้หญิงที่กูแบบชมนะทีเป็นผู้ชายกูด่ายับเลยเฮ้ยอะไรวะมันทำอะไร โอ้ มันเป็นผู้หญิงผู้ชายน่าจะเป็นผู้ชายนะครับผมดูฮะโอ้โหนี่เลยนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงด้วยนะครับผมแป๊บหนึ่งโอเคฮะตอนนี้ผมเปิดเสียงที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
Different target, different tricks. I've got something for everybody.
โอ้โหเป็นสาย carry นะครับผม carry ตัวเดียวเลยมั้งที่สายแว่นเอ๊ะกระต่ายสายแว่นนี่หว่าหรือเปล่าวะช่างมันกันแล้วกันฮะโอเคเราซื้อแล้วเราไปลองทดลอง กันเลยดีกว่านะฮะ
Different target, different tricks. I've got something for everybody.
เหมือนมันใส่กระสุนอะไรไม่รู้3ลูกด้วยนะเดี๋ยวต้องไปดูกัน
It's not the size of the gun.
โอเคนะครับผมนะมาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็จะซูมเข้าใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอ๋อนี่เมื่อกี้ใกล้สุดแล้วเหรอโอเค นะฮะนี่ครับผมรูปร่างลักษณะของ carry ตัวนี้เราก็ผมระหว่างรอที่ผมจะดู เขาเรียกอะไรแอนิเมชันนะครับผมนะฮะ ไม่มีเหรอ โอเคนะช่างมันไม่มีนะครับผมนะฮะโอเคยิงปกติตุ๋ม
Aim high and plan for the worst.
ประมาณนี้นะครับผมนะ skill 1นะฮะเฮ้ยโห เฮ้ยเลือกได้เหรอเลือกได้อันนี้อะไรเป็นเวทเหรอ โอ้ยเป็น stack สีม่วงฮะเอายิงไม่ใช่เวทนี่หว่าเฮ้ยทำไมผมรู้สึกมันยิงรัววะ
So far, exactly as I predicted.
เนี่ยผมปุ๋ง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 มีสะเก็ดเวทเล็กน้อยนะครับผมนะเอ้ยแต่มันยิงรัวมากเลยเนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้เอาของอะไรเลยนะ โอเคนะลองดูสีเหลืองกันบ้างดีกว่านะครับผมนะ ปุ๋งปุ๋งปุ๋ง แล้วก็มี stack สีเหลืองขึ้นมาฮะตอนนี้ผมก็ยังกำลังงงอยู่โอเคลองสีฟ้าดู
Guess what I got for you?
เก็บ stack ครบ3แล้วมันจะทำอะไร ก็ไม่เห็นทำอะไรนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูว่าสิบมันอีกทีนะครับผมนะโอเค skill 1เป็นประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดู skill 2กันบ้างดีกว่านะเป็นการควบคุมทิศทางนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นการ dash เหรอแล้วก็เฮ้ย
Follow my lead.
มีโลอะไรขึ้นวะน่าจะเป็นระบบใหม่นะผมว่าหรือว่าผมต้องเก็บ stack ให้ครบก่อนวะโอเคยิงปุ้งโอเคแล้วก็เฮ้ยจริงด้วยต้องเก็บ stack ให้ครบปะไม่รู้ว่ะ
Aim high.
<laughs> งงฮีโร่ใหม่มาทีไรผมงงตลอดเลยนะครับผมนะมาช่วยกันดูนะฮะไม่ใช่ว่าด่าผมนะคือผมไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยโอเคนะฮะหุยโอ้โหพ่อ skill หนึ่งกว้างจังวะโอ้ควบคุมได้ทั้งเลนเลยเนี่ยโอเคเอ้ยไม่ใช่ skill หนึ่ง skill ulti โอเคนะเรามาดู ulti กันดีกว่าโอ้โอ้ไอ้เหี้ยโคตรกว้างคาเฟนี่ที่ว่ากว้างแล้วเจอตัวนี้เข้าไปฮะแต่ตัวนี้หูแต่ตัวนี้มันทีเดียวนะมันแรงด้วยนะครับผมนะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
โอเค โคตรเอา โอเคฮะระหว่างนี้เรามาลองดู skill หนึ่ง skill สองกันดีกว่านะว่ามันทำอะไรได้วะ skill หนึ่งเป็นสีม่วงมันก็ตีเป็นสะเก็ดเวทอยู่ดีนะครับผมนะฮะอันนี้แล้วก็อันนี้สีเหลือง
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ยิง ผมรู้สึกว่ามันจะมีสะเก็ดสีม่วงด้วยนะฮะแบบยิงมันจะค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นหรือเปล่ามันก็ damage เท่าเดิมนะสีฟ้าถ้าเก็บ stack ครบมันก็ดี แล้ว skill สอง
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
<laughs> กูเข้ามาเป็นคนโง่เลยเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนี่เฮ้ยผมไม่รู้เรื่องจริงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงวะ
Behind there.
เอาละกูโดนคนดูด่ายับแน่เลยช่วงนี้แป๊บนึงนะผมขออนุญาตแบบลองหาอันนี้แป๊บนึงนะฮะเฮ้ยแป๊บนึงนะเหมือนผมจะเจออะไรบางอย่างนะครับผมนะกับ skill หนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับผมนะนี้ <coughs> เนี่ยผมเก็บ stack ให้ครบฮะโอเคเก็บ stack ให้ครบเสร็จแล้วนะฮะใช้ skill 2นะฮะแล้วก็ยิงเนี่ยผมนะมันจะเป็นการ stun นะครับผมนะเดี๋ยวรอดูคลิปด้วยนะคลิปคือมัน stun หมู่ด้วยฮะไอ้เหี้ยเป็น carry แล้ว stun หมู่นี่มันคือมันจะเหี้ยเกินไปนะฮะ
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
เดี๋ยวลองดู โอเค ผมจะเก็บ stack เนี่ยอย่างละนัดพอโอเค โอเคแล้วก็ dash ทีหนึ่งแล้วก็ยิงตุ้มเห็นปะสังเกตคลิปเมื่อกี้นะมันติด stun ด้วยนะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน stun อยู่แล้วปะวะ แป๊บหนึ่งฮะ รอก่อน ไม่นะ skill 2มันไม่ได้ stun เดี๋ยวเราลองดูว่าผมจะเก็บ stack
Your tower has been destroyed.
เนี่ยครับผมนะเห็นปะคือมันอารมณ์มันแบบ Boomstick อะคือโดนหมู่แล้วก็ติด stun สัก กี่วิไม่รู้อะนะครับผมนะแต่ว่ามันน้อยมากๆเลยนะ 0.1 วิมั้ง
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เอาไง คือแบบทำให้ศัตรู ชะงักได้ นิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ สำหรับ skill นี้ แต่เมื่อกี้ผมเห็นมันมีอะไรขึ้นอยู่ก็ไม่รู้นะครับ skill หนึ่ง คือผมเห็นแล้วแหละคือมันกดไปก็ไม่ได้ทำอะไรไงให้ลองกดอีกทีเนี่ยเห็นปะกดไปมันก็กดทำอะไรไม่ได้เห็นปะ <coughs> ผมก็เลยแบบงงนะว่า stack มันเก็บไว้ทำไมวะมันเก็บเอาไว้ทำ skill 2นะครับผมนะเพราะว่า skill 2มันเหมือนว่าเอา3สีนี้มารวมกันนะอันนี้คือเกิดจากการมโนแบบล้วนๆเลยนะฮะ โอเคเก็บ stack ครบปุ๊บ แล้วก็ skill 2ปั๊บแล้วก็ยิง เอ๊ะหรือว่ากด skill 2อีกทีแล้วกด skill 1อีกทีวะมันอาจจะแบบว่ารวมปืนยิงก็ได้นะฮะ carry ตัวนี้ไม่มี mana นะใช้เป็นพลังงานแทนนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ skill ก็ไม่ได้นี่หว่า เนี่ยว่าคือ น่าจะแบบเก็บ stack ครบแล้วก็ใช้ skill 2ยิงแล้วมันจะติด stun นะครับผมเนี่ยคือ damage มันจะคล้ายๆแบบ Boomstick นะครับผมนะ
Keep it clean or it's time
ผม ม่วงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ulti ให้ดูคือเก็บ stack ครบแล้วก็ ulti มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ ครับผมนะฮะ
Plan for the worst.
ผมว่าสำหรับการเก็บ stack มันไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับผมนะคือแบบถ้าเก็บ stack ครบมันจะ ทำเป็น damage วงกว้างนะครับผมนะ carry นะครับผมแล้วก็สไลด์ปุ๊บเนี่ยผมมันจะเป็น damage วงกว้างคล้ายๆ Boomstick เสร็จแล้วก็มันจะมีสักพักหนึ่งยิงเป็น skill ได้นะครับผมนะคือแบบยิงแรงขึ้นนั่นเองนะฮะก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับ skill ถ้าผมตกหล่นอะไรเงี้ยผมก็ต้องอภัยด้วยนะก็มาช่วยกันดูเนาะว่ามันทำอะไรได้นะครับผมนะสำหรับ skill นี้โอเคเรามาดูการออกของกันบ้างดีกว่านะครับผมนะโอ้โหออกของศึกสาย
Aim high and plan for the worst.
carry แน่นอนนะครับผมนะฮะทำไมมันต้องออกนี้เดียวโอเคผมจะออกตามที่ GM เขาแนะนำมากันแล้วกันนะฮะ <coughs> อยากรู้ไงว่ามันจะแรงขนาดไหนนะเปิดด้วย ulti เลย ตูมอันนี้ขนาดยิงแท้งนะครับนี่เป็นการยิงแท้งฮะ เก็บ stack ปุ๊บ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  ปุ๊บโอ้โห อันนี้ขนาดเก็บ stack ยังไม่ครบนะเนี่ยผมเห็นปะโอ้โหแล้วก็ยิงแรงมากเลยดู 2,700 เนี่ยผมถ้าเราเก็บ stack ครบเนี่ยมันจะยิงออกไป3นัดนะครับผม3สีนั่นเองนะฮะแล้วก็จะ damage แบบมหาศาลไงโอเคนะฮะ ก็สำหรับฮีโร่ใหม่ น่าจะมีประมาณนี้นะ โอเคแล้วก็ dash ทีหนึ่งนะแล้วก็ยิงเป็น boomstick นะครับผมนะแล้วก็เราสามารถที่จะยิงออกได้เป็น3นัดอีกทีนะคือมันจะมีเขาเรียกว่ามีเวลาจำกัดนะครับผมนะฮะ ไม่มันยัง cooldown อยู่ว่าผมปิดแล้ว cooldown แล้วไม่ใช่เหรอโอเคลองดูฮะ โอเคแล้วก็ dash ทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ยิงปุ๊บเห็นข้างบนหัวปะเนี่ยผมนะ นะครับผมก็มันสามารถที่จะยิงต่อได้เป็นแบบกระสุนแบบแหลมๆอ่ะนะฮะ <laughs> โอเคนะก็สำหรับฮีโร่ใหม่นะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะคือ ไอ้เชี่ยแล้วมึงไม่เดินมาต่อเนี่ย โอเค
Sometimes
<coughs> ลองฟาร์มคลิปดูฮะ
So why do you never shut up?
ตุ้มโหแรงอยู่แรงอยู่ก็ถือ คือแบบว่าเป็นโจมตีแบบกว้างด้วย carry mage เลยยับแน่ฮะผมบอกว่าเลยฮะเนี่ยคือแบบมันควบคุมแม่งทุกทั้งเลนเลยนะถ้าบวกกันเนี่ย ไอ้เหี้ยฮีโร่ใหม่เข้ามาแม่งยิ่งโกงอะแต่ละตัว เดี๋ยวผมไปลองดูเลนข้างแล้วลองใช้
So far, exactly as I predicted.
skill ดูมันควบคุม ได้ทั้งเลนนะเดี๋ยวผมจะลองซูมออกดูฮะเดี๋ยวผมซูมดูฮะทั้งเลนจริงๆก็เนี่ยมึงแอบในป้อมทีมึงโดนหมดเลยดูดิ เฮ้ยโคตรโกงเลยฮะ โอ้โห คือถ้ายิงมันเหมือนเอลสูนะสำหรับ ulti
Aim high and
สำหรับ ulti คงไม่มีลูกเล่นอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้แล้วแม่งเป็นวงกว้างด้วยมึง โอเคนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมนะฮะก็เป็น carry ที่แบบโจมตีระยะกว้างที่สุดได้มั้งนะครับผมนะฮะไอ้เหี้ย ulti มันแม่งกว้างกว่ามาหลอดอีกวะเนี่ยกูว่า โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย